ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็เรามาอยู่ในเกม Free Fire แล้วก็จะมาสุ่มตั๋วโกเพื่อเอาชุดกันครับ ก็สุ่มไปเลยสิบใบแรก เกลือเน้นๆ โอ้เกลือเกลือ อีก โอ้มีแต่เกลือทุกคน อีกสิบใบ นี่มีสีม่วง จะได้ไหม โอ้โห ก็ยังไม่ได้อยู่ดี อีกสิบใบไป โอ้ก็ยังไม่ได้อยู่ดี เด็กหกสิบใบสุดท้ายแล้ว ก็ยังไม่ได้อีก โอ้โห ได้ยากเกิน โอ้โห ยังไม่ได้อีก โอ้โห ยังไม่ได้อีก โอ้โห เกิน กดเอาของไปก่อน เหลืออีกสี่สิบบาทสุดท้าย ก็ยังไม่ได้อยู่ดี ส่งไปอีก โอ้โห ก็ยังไม่ได้ครับจัว นี่ส่งไปอีกสิบก็ยังไม่ได้ อีกสิบใบสุดท้าย จะได้ไหม ไม่ได้ โอ้โห โห ทีนี้ต้องใช้เงิน จากหนึ่งแสนห้าหมื่นจะเหลือเท่าไหร่ไปดูกัน โห ก็ยังไม่ได้อีก อีกสามหมื่น เอาค้างค้าง อุ้ยอุ้ยกระตุก โอ้โห ก็ยังไม่ได้อีก อีกสิบ โอ้โห ก็ยังไม่ได้ โอ้โห ได้ยากเย็นจังวะเนี่ย อีก โอ้โห ก็ยังไม่ได้ ได้ยากเย็นซะเหลือเกิน อุ้ยอุ้ยได้ ในที่สุดก็ได้แล้ว โอ้โห กว่าจะได้ กว่าจะได้ โอ้โห หมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อ จะหมดไป เกือบสามหมื่น ที่เหลือ บัตร เหลือบัตรไดมอนด์อยู่ ไดมอนด์สามสามใบกดสุ่มไปเลยครั้งแรก โอ้โห กดสุ่มไปครั้ง สีม่วงได้อะไร โอ้โห บัตรส่วนลด สีธรรมดา สีขาว ปึ๊บ อื้อหือ เกลือเน้นๆ อื้อหือ เกลือเน้นๆ โอ้โห อันนี้ก็เกลือ เออ รถ รถเกลือคว่ำหน้าบ้านปะเนี่ย ทำไมอาจจะดังก็ขอโทษด้วยนะครับ โอ้ จะเกลือแล้วขนาดนี้ มา สุ่มสิบใบแล้วกัน ไม่มีสีทองเลย โอ้ ได้ทาซ้ำ โอ้ ได้ทาวอนมาอยู่ โอ้โห ใครเชิญมาวะเนี่ย เชิญมาทำไม ก็ยังดีที่ได้ของถาวร ถ้ามีเสียงก็ขอโทษด้วยนะครับ สิบใบสุดท้าย สิบสี่ใบสุดท้ายดีเออ มี มีสีทองอยู่ทุกคน เฮ้ย จะได้ไหม เฮ้ย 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 โอ้โห ไม่ ไม่ได้ เหลือจะเชื่อ ก็เหลืออยู่สี่ใบสุดท้ายนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่สี่ใบสุดท้ายดิ นี่หกใบสุดท้าย เพราะว่าเปิดกล่องอันนี้มาเพิ่ม เออ สามารถแลกมาเพิ่มได้ป่าวะ ก็น่าจะได้นะ นี่ผมแลกลูกซองอันนี้ดีกว่า แลกเลยกัน สมใส่เลย สามารถแลกอันนี้ได้กี่อันนะ ได้แล้วสองอันละ อ่ะผมก็กลับปิดคลิปนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็ บ๊ายบาย